บรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้ลุยเพิ่นเสียน อันจัดโปรแจวบางมะแรงนั่นนะ นะคะ คืนนี้จะเป็นการรวมตัวของสามสาวนะคะ ทุกคนค่ะ เอา จิกหัวตบเลย
อยู่กับคุณพ่อเนาะ เบิ่งเพิ่น คุณพ่อนะคะครับ
สวัสดีครับ
กำลังเด็ดใบกะเพรา ทำ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้แม่คิงนะคะอยู่ที่ตลาดสดนะคะ เวลาตอนนี้ประมาณ5โมงเย็นนะคะ ได้รับสายนะคะจากแม่ป่อนะคะว่า ให้แม่คิงเป็นธุระจัดซื้อนะคะ วัตถุดิบนะคะในการทำอาหารนะคะในการทำอาหาร ในเย็นนี้นะคะเพื่อที่จะทำไลฟ์สดของบอสนะคะ ซึ่งเมนูคือแม่ปอก็ส่งเข้ามา ในแชทของแม่คิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่คิงก็จะเป็นธุระนะคะในการ เป็นธุระในการซื้อหาพี่น้อง พร้อมกับมาดามจูนนะคะ วันนี้มาดามจูนเองก็จะเข้าไปที่บ้านสวนนิรวยชาแนลนะคะ ซึ่งเพิ่นก็จะไปซอยนะคะ นิรุยไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดจัดโปร แจ่วนิลุยนะคะแจ่วบองเนาะพี่น้อง ก็เลยเป็นอันว่า ไปพร้อมกันกับแม่คิงเลยนะคะมาดามจูนก็จะไปพร้อมกันกับแม่คิงเพราะว่า แม่คิงเองก็จะมาซื้อกับข้าวพี่น้องมาซื้อกับข้าวไปให้คุณพ่อในตอนแรกคือกันนะคะ เดี๋ยวก็จะซื้อกับข้าวเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะไปแวะที่บ้านนะคะกับข้าว เย็นให้คุณพ่อก่อนนะคะ แล้วก็จะเข้าไปที่บ้านพักพี่น้องเข้าไปที่บ้านพัก เอาอัน วัตถุดิบต่างๆ ที่จะใส่ในการทำอาหารในการไลฟ์สด ของบอสตอนแรกนะคะเพิ่นจะไลฟ์สด ในการขายสินค้าเพิ่นนะพี่น้องนะเพราะนี้แล้วก็คือเพิ่นเมนูมื้อนี้เพิ่นก็จะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับอาหารซีฟู้ดต่างๆนะคะ อาหารซีฟู้ดต่างๆนะคะ ตอนนี้มาดามจูนก็ลงไปซื้อนะคะ ลงไปซื้อแม่คิงก็จะอยู่บนรถนะคะ อยู่บนรถรอเนาะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ บ้านพักตอนเย็นในวันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็บรรยากาศบ้านสวนนิรวยชาแนลเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ที่บ้านสวนแม่คิงบรรยากาศเป็นยังไงบ้างมื้อนี้เป็นมื้อแบบ ช่วงเย็นๆพี่น้อง เฮาก็ได้มาพบพ้อกันมาในยามแลงเนาะก็บ่มีอิหยังสิลงให้เบิ่งก็เอาบรรยากาศในช่วงกัน ยามแลง ให้เบิ่งแล้วกันพี่น้องคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันบรรยากาศทั้ง3ที่ที่แม่คิงจะไปในวันนี้นะคะโอเคค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็ถึงบ้านสวนนิรุยชาแนลแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ มาดามจูนเป็นคนจัดซื้อนะคะอันนี้ของนะคะที่จะเอามา ไลฟ์สดนะคะจัดโปร สินค้าของบอสนะคะเป็นสิไลฟ์สดมาแรกแม่ปอเป็นคนสั่งนะคะ แม่คิงกับมาดามจูนเป็นธุระในการจัดซื้อมาให้นะคะเอามาส่งกับพี่น้องเราถึงบ้านสวนแล้วเดี๋ยวแม่คิงพาไปดูบรรยากาศนะคะมาดามจูนเป็นกสิมาน ถ่ายคลิปพี่น้องถ่ายคลิปจัดโปรแจวกับนิรุยชาแนลนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ เอาพี่น้อง น้าต้อมเฮ็ดอิหยังจ้า
สวัสดีครับ
นะคะต้อมน้อยร้อยล้านนะคะแล้วก็เขยใหญ่นะคะอุ๊ยปลูก
ง่ายง่ายต้นไม้มา
ต้นไม้บ่ค่ะ
ง่ายว่าแต่หันที่
ป๊าด
เพื่อนง่ายออกบวกคูณไปยังง่ายออกเบิดเลย
ค่ะ
คนที่เงี้ยง่าย
อ๋อเพื่อว่า
ไปไหนพุ่น
เคลียร์พื้นที่ในการทำบ้านใช่ไหมคะ
แม่นครับไปทำนู่นนี่เลยครับ
โอ๊ยน้ำอิหยังแตกใส่ฉัน
ผมเป็นคนสวนครับผมทำนู่นครับ
นะคะ เออ นิลุยนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้ลุยเพิ่นสิ อันจัดโปรแจวบ่มาแลงนั่นน่ะ
แม่น
นะคะคืนนี้จะเป็นการรวมตัวของสามสาวนะคะทุกคนค่ะ
หาเงินเฮ็ดเรือนเกิน
เอา จิกหัวตบเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ stand-in นะคะอันนี้คือแสดงจริงนะคะ
อีบ่ว่าหมู่บ่นัดเวลา
เออ
ข้อยก็เลยแคปที่ข้อยแชตกับมันคุยส่งให้มันเบิ่ง
เออ อ๋อเพิ่นว่าอ๋อ มันแคปทรงอีหลีเพิ่นว่า โอ๊ย นะคะคืนนี้จะเป็นการแบบ
ด่าตัว
สามสาวเพิ่นสิรวมตัวกันพี่น้องแม่คิงก็คือแบบมาส่งนะคะ มาดามจูนนะคะ ป๊าดเพิ่นเคลียร์พื้นที่พี่น้องเคลียร์พื้นที่เพิ่นสิยกเรือนไทยออกเพิ่นสิ ได้กำหนดการในการสร้างบ้านนะคะ บ้านนิรุยนะคะอาณาจักรของนิรุยเพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ เบิ่ง นะคะย้ายนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนั้นคุณพ่อนะคะ คุณพ่ออึ่ง นะคะ ฝั่งนี้เจ๊หญิงนะคะ อันเตรียมมัน กับข้าวบ่คะ ส้มตำ คุณแม่ค่ะแม่ต้อมนะคะ
สวัสดีค่ะกำลังย่างปลา
แม่ ต้อมกำลังย่างปลาดุกนะคะ ย่างปลาดุกสำหรับอันกับข้าว สามสาวกินผู้ละตัวบ่แม่นั่นตัวใหญ่ๆนั่น อีเมลี่ผู้เดียวกับเบิดสองโต นะคะ โอเค ปาดหน้า
แม่หนาคอยแห้งเอีย หนาเอียบคัก
หน้าคือเป็นลักษณะนั้นบ่ได้แต่งบ่นี่
บอจ้าเปื่อยตั้งมือเศร้านี่แม่
สดเลยแม่นบ่ โอ้หน้าสด
เปื่อยเอเล่ตั้งมือเศร้านี่แม่
เออ
เขาก็เป็นผู้ชายเขาแบกโอ่งเขากัน
เอาแบกโอ่งบ่ ที่หนึ่ง
ง่าย
นะคะ โอเคครับทุกคนคุณพ่อก็กำลังนวดนะคะอาจจะต่อคิวคุณพ่อนะคะ มีคิวต่ออยู่บ่พ่อ ข้อยสิต่อ
ปวดขี้
เมื่อวานก็นวดอยู่เด้อแต่ว่า บ่ทันปานนี้ปานใดเอาใส่ส้นสูงเนาะเป็นแดนเซอร์ขากะปั้นกะเอยตัว
ก็สวยกันอย่างนี้ล่ะเนาะ
แม่แต่ ก่อนเจ้า
เออ
สวยอยู่เด้
สวยนั่นตั่วเนาะบ่สวยมันสิได้เฒ่าล่ะ
หญิงมันอยู่บ้านไหน
ต้องฟ้าวสวย
บันพืช
ก่อนสิเกษียณ โอเคค่ะ ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ โรงครัวเรียบร้อยนะคะ มัน แม่ปอเพิ่นให้ซื้อผักซื้อ
แม่ถ่ายคลิปเหรอ
อุปกรณ์ถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ
มาแล้วก็
ล้างผักให้นะคะ
แบบ
ล้างผักให้แล้วก็สิแบบ
เราไปพาที่พาที่ไป พา
ล้างผักให้แล้วจั่งจะได้ เมือบ้านนะคะ
เมื่อไหร่
อ้าวก็จะไปเฮ็ดกับคงกับข้าวเนาะก็จะไปเฮ็ดผัดกะเพราให้คุณพ่อกิน กะเพราโอนเงินให้ผู้ชายบ่ อ๋อแม่นโอนเงินเฟซผู้ชาย บ่ ก็ล้างผักนะคะทุกคนเป็นผัก เบิ่งแหน่พี่น้อง ผักชีจีนนะคะ ผักแก้วนะคะ ล้าง2-3น้ำนะคะ นี่ เพิ่นไลฟ์จัดโปรบ่ปอ ไลฟ์ขายของนะคะ จะ โอ๊ย ก็สิเป็นเมนูแบบว่าซีฟงซีฟูดพี่น้อง
ใช่แล้วค่ะ
จะเป็นซีฟงซีฟูด อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ เป็นแตงกง
แม่ชอบแตงกวาหรือมะระล่ะ
ก็คิดว่าเป็นมะระดีที่สุดสำหรับแม่ ชอบอะไรที่มันขมๆนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยา
ผมเป็นเหล้า
ขมเป็นเหล้า แตงอันนี้คือแตงกวานะคะแตงกวานี่คือ ก็คือแบบกินกับเวลาแบบเฮ็ดยำอันนี้คือ มะระ นะคะ มะระอย่างบุระ มะระนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็จะหั่นนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ มีกุ้งนะคะมีกุ้งมีหมึก นะคะ มีกุ้งมีหมึกเนาะ นะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะนะคะ นี่นะคะ
ตอนนี้กำลังเตรียมผักแล้วนะคะ เตรียมผักนะคะ เป็น เข้าฉากไลฟ์สดนะคะ ซึ่ง รบกวนแม่ซีรีส์นะคะฝากเพื่อนซื้อนะคะ
มาดามจูนด้วย
ก็มาดามจูนอยู่ตลาดเอามาให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฝีมือแม่ซีรีส์ด้วยเหมือนกันนะคะพี่น้องเพราะว่าหลายอย่างหลายแนวเฮ็ดซอยกันกับแม่ซีรีส์นะคะ ตอนนี้ก็ โดยเป็น costume แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ค่ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่ เพราะว่า นี่อย่างกับเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็
ยำบักแตงพี่น้อง
แม่บักแตงครับอันมะนาวจะมากอันใด
เลือกบ่ได้แต่ว่าก็สิมักมะระนี่ล่ะเพราะว่า
แม่ที่เหลือกว่าใด มันผูขาได้แม่
บ่มักเอาไปเฮ็ดต้มจืด
อ๋อต้มจืดมะระยัดไส้อ๋อ
ใช่ค่ะ
นึกว่าแบบผิวหูขา
เว้า อุ๊ยเว้าไปเด้อ นะคะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเพิ่นจะไลฟ์สดขายของพี่น้องคะ เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้า
แต่ว่าอันถ้าเจ้าอันไลฟ์สดขายของก็มีแต่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้จริงนะพี่น้องคุณจังรับรีวิว
ค่ะ ค่ะ
แม่แม่ฟังดูกัน
แม่คิงก็เตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเตรียมผักให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่คิงก็จะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวแม่พร้อมก็จะรอบอสกลับมาจากมุกดาหารก็จะแต่งหน้านะคะแต่งหน้าทำผมให้บอสสำหรับการไลฟ์สดขายของในค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวแม่คิงจะกลับบ้านแล้วก็จะไปทำกับข้าวให้คุณพ่อนะคะมื้อนี้เมนูก็คือผัดกะเพราหมูสับนะคะจะทำให้คุณพ่อนะคะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านค่ะเรื่องใหม่เขาตา พี่น้องตอนนี้ก็อยู่เฮือนเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยู่กับคุณพ่อเนาะ เบิ่งเพิ่น คุณพ่อนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังเด็ดใบกะเพรา
พี่
ทำกะเพราตอนเย็นนะคะกินข้าวกะเพราหมูสับ อันนั้นลูกชายพี่ตีลูก พี่ตีครับ พี่ตี เอ้ากินขนมหรือเปล่า ใครจะกินขนม ฮะกินขนมหรือเปล่ามานี่สิลูกมานี่ ลูกมาเอานี่นี่เอาหรือเปล่านี่ เอาหรือเปล่าเอาขนมหรือเปล่า
ลุกเถอะ
ลูกมาเอาขนมไหม เอาขนมก่อนเร็วๆ
เย็น
ลูกไส้พี่น้องเลี้ยงตะหน่อยนะคะ กะเพราเก็บข้างบ้านนะพี่น้องอันนี้ก็คือ หมูสับที่จะทำ ผัดกะเพราหมูสับตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ก็คือเป็นคลิปบรรยากาศช่วงเย็นๆนะพี่น้องเนาะ เอา
ของไปส่งนะคะที่บ้านพักให้แม่ปอทำไลฟ์สด ตอนเย็นบอสปันสิไลฟ์สดขายของ แล้วก็ไปส่งมาดามจูนที่บ้านสวนนิลุยนะคะมีถ่ายบรรยากาศบ้านสวนให้พี่น้องในเบื้องน้ำสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับแม่คิงก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีจ้า